สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราพี่รันจะพามาดู นี่เห็นไหมคะ เขาฟูจิยาม่าเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายให้ชัดๆให้เห็นเลย ก็คงจะไปไม่ได้แล้วนะคะ เขาฟูจิยาม่า ขึ้นไปไม่ได้แล้วค่ะ คุณพ่อขาบวมนะคะ มีอุปสรรคนิดหน่อยค่ะ ก็เลยอยู่แค่ตีนเขานะคะ นี่ค่ะ นี่คือเขาฟูจิซัง เขาฟูจิซังที่เราเห็นอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ โอ้ย สูง สูงตระการตาอยู่เลยนะคะ เห็นชัดมากเลยค่ะ เห็นชัดเลยนะคะ เขาฟูจิยาม่า เสือหมอบแห่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ รอวันที่จะ ระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็สองข้างทางนี่พี่รันเดินขึ้นมานะคะ เดินขึ้นมา ก็เป็นวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่รันจะพาขึ้นไปนะคะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราก็จะมีระฆังนะคะ ระฆัง ระฆัง เห็นไหมคะ ขาวๆโพ้นอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้ไลฟ์สดไม่ได้หรอกค่ะ จะลงคลิปอย่างเดียวนะคะ ลงคลิปอย่างเดียว ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปพี่รันนะคะ น้อยมากเลยที่เราจะได้เห็นสวยสถานที่สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ไม่มีเวลามาหรอกค่ะ นั่งรถไฟมาเวลาหนึ่ง สองวันตรงเต็มเต็มนะคะ นอนโรงแรมหรู ห้าดาว แล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บนยอดเขาฟูจิ ยาม่า แต่ขึ้นเขาไม่ได้นะคะ คุณพ่อขาไม่ดี คุณพ่อขาไม่ดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็มาคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็น่าจะเป็นเหมือนบ้านเราน่ะ พี่รันว่านะคะ เอ๊ะ ตีฆ้องได้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่รันจะตีฆ้องให้นะ แล้วกลับมาก็มาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ดื่มน้ำ อู้ เห็น สวยมากเลยค่ะเนี่ย เขาฟูจิยาม่า เห็นชัดเลย นะคะ เห็นเขา โอ้ ถ้าซูมมาใกล้ๆก็เห็นชัด เห็นได้แค่เต็มนี้แหละค่ะ พามาได้แค่นี้นะคะ ฟูจิยาม่า โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เราก็ต้องมาตีฆ้อง นี่ระฆัง ฆ้องเงินฆ้องทองนะคะ ตีซะหน่อยเป็นไรคะ ก็ได้จะบุ นี่ เป็นฆ้องที่เวลาตีไม่ได้ยินเสียง เออ เขาเรียกฆ้อง สองข้างทางก็เป็นแบบนี้นะคะ อืม ก็มีสิงโต มี มีสิงโตเหรอ ล้อมรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม ล้อมรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมคะ กว่าเราจะเข้าด่านถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เราก็ต้องบอกกล่าวนะคะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเขาสักหน่อย ฆ้องนะคะ ตีฆ้องร้องเป่าให้ว่า ข้าพเจ้ามาถึงแล้ว ฟูจิยาม่า ดินแดนพิศวง แห่ง ประเทศญี่ปุ่นยอด เห็นไหมคะ โอ้ เอาละค่ะ คนบุญนะคะ คนบุญเข้าไปข้างในแล้วค่ะ อืม คน <laughs> คนบุญนะคะ อดีตชาติน่าจะเคย เคยได้สัมผัสหรืออะไรสักอย่าง มีความรู้สึกว่าพอเราเข้ามาแล้วมันร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมากเลย เป็นที่ดีแบบสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวนะคะพี่รันจะขยายออกไปสักไกลๆสักหน่อย ยอดฉัตร ไม่รู้จะย้อนแสงหรือเปล่า เห็นไหมคะ สิงโต ก็มีสิงโตอยู่นะคะ ก็น่าจะลงคลิปได้สองคลิป คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ลงให้ดู ก็จะขึ้น พาขึ้นไปนะคะ ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูป แล้วก็เป็นพระพุทธรูปโบราณของประเทศญี่ปุ่นนะคะ น่าจะมีสิงโตใหญ่แล้วก็สิงโตเล็กนะคะ อืม สองข้างทางก็สวยงามมากเลย แล้วก็มีพระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระฆังที่ใหญ่ โอ้เขาจัดสวยงามมากอะนะคะ จัดสวยงามมากเลย งั้นพี่รันก็ต้อง ต้องเข้ามาตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ ขอหยอดเหรียญ เอ่อ ให้ก่อนที่จะขึ้นไปสักหน่อย มันก็ต้องมีการหยอดเหรียญตรงนี้นะคะ อืม โอ้ เดี๋ยวก็จะครบแปดนาทีนะคะ อธิษฐานสักหน่อย ก็ขอให้ได้คืนมาอย่างโอเค เดี๋ยวมันเราก็เอาแค่แปดนาที เราก็จะเอาขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ มีการทำ มีชื่อด้วยนะคะเนี่ย อืม มีชื่อด้วย นี่ไงคะ ที่ โอ้ย พี่รันก็เพิ่งครั้งแรกนะคะเนี่ย ร้อนมาก ร้อนมากเลย เห็น เห็นชัดไหมคะเนี่ย ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีคาถาด้วยนะคะติด ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่แหละที่พี่รันพามานะคะ มันก็คล้ายๆอยุธยา เมืองเก่า มองไปทางนู้นก็ เป็นบ้าน เป็นเมืองของฟูจิยาม่านะคะ แล้วก็นี่เขาฟูจิซัง เขาฟูจิซังนะคะ นี่คือเขาเขาฟูจิซังไม่เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย พี่รันว่าน่าจะเห็นชัดแล้วนะคะ นี่สถานที่ที่พี่รันพามานะคะ วันนี้ ก็อีกที่หนึ่ง น่าจะมีสองด้าน รอบด้านก็ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะคะ เข้าไปข้างในก็คงเข้าไปไม่ได้ โอ้ ทางนู้นก็มีนะคะ ทางนู้นก็มี แต่คุณพ่อมาไม่ไหว คุณพ่อเดินไม่ได้ สี่ด้านสี่ทิศ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก สาธุ สาธุ นะคะ สี่ด้านนะคะ น่าจะมีสี่ทิศ น่าจะมาสี่ทิศ เป็น น่าจะมีสี่ทิศนะคะ อีกด้านหน้าก็ มีสามด้านหรือเปล่า โอ้ สาธุ สาธุค่ะ ก็อธิษฐานกันนะคะ นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ อืม สวยงามมากเลย แล้วก็มีทุกอย่าง แล้วก็ล้อมรอบด้วย สวยมากเลยนะคะ ก็คงไม่ ไม่ได้ขึ้น พี่รันคงไม่ได้ขึ้นนะคะ ไม่ได้ขึ้นไป ฟูจิซังคงไม่ได้ขึ้นนะคะ ช่วยๆกันดูนะคะเนี่ย เอาโอ้นี่เห็น เห็นเขาฟูจิซังถนัดเลย นี่พระนอน อู้สวยงามมากเลยค่ะ พระนอนนะคะ เป็นทองนะคะ เป็นทอง โอ้ เป็นทองอาราม อืม โอเค ก็ครบแปดนาทีแล้วนะครับ ตบท้ายตรงที่ฟูจิยามะ เขาฟูจิยามะ เขาฟูจิยามะนะคะ อ่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย